เห็นอยู่หลายตัวเลย ห้าหกตัวเลย กี่ตัว
ครับ สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปแหย่แมงแคง ไปกับพ่อใหญ่หัวล้าน ก่อนอื่นก็เตรียมอุปกรณ์ก่อน ไม้สาวเนาะ เพราะว่ากกค้อมันสูงเด้ อุปกรณ์เพิ่นก็เป็นถุงพลาสติกเนาะ มาเย็บเป็น นี่มันเป็นถุงอะ โต่งแมงแคงมันจั่งบ่บิน มันอยู่สูง แมงแคงค้อ ใบค้อกำลังออก กำลังอ่อน หน้านี้ก็สิแห้งแล้งแน่เนาะ เพราะว่ามันฝนเพิ่งตกไปรอบเดียว ใบไม้ก็เริ่มป่งแล้วล่ะ
ถ่ายครับ ถ่ายนี่เนาะ มันบ่แม่นเป็นเรื่อง
แห้งแล้งอีหลีพี่น้อง บรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาก็ ฝนก็ตกรอบเดียว มันก็ยังบ่ทันได้เขียวปานใด แต่ว่าใบไม้ก็ป่ง เริ่มป่งแหน่ ใบอ่อนแหน่ นี่ก็ต้นค้อเนาะ ต้นใหญ่เติบ แมงแคงสิเกาะอยู่ตามปลายค้อ แนมหาก่อน
มันบ่เคยมีแมงแคงแม่นบ่
บ่
มันสิลงให้อยู่บ่ เอาตัวนี้ก่อนเป็นหยัง ลงมันสิเป็นตาได้
คือบ่ลงจักเทื่อ อันนี้ลงมา เอาลงมาให้เบิ่งเลยดิ โอเค โอ้ย ได้อยู่บ่
จักแล้ว
บ่ทันลงครับ อันนี้ตัวมันแข็ง เฮ้ย เฮ้ย ลงค่ะ ได้บ่ ลงแล้วบ่ อุ้ย ไปเบิดสอง
เขาจักโต
นี่ครับ แมงแคงได้สามตัว
เอาที่ละ มึงบ่เห็นอยู่บ่ดิ
นี่จ้ะหน้าตามัน หน้าตามันแค่เป็นอาหารชั้นเยี่ยมเลยของคนอีสานมักกินมักกิน
ต่อใส่กัน
มันแซ่บเด้
เอาแล้วก็สิตรงตัวใหม่อีกนี่มันสิบินไปป่าจังหน่อยฮะ
คือบ่ลงจักเทื่ออันนี้ลงมา ได้แล้วพอได้แล้วเด้ อุ้ยออกมาลูก นั่นเลย
รอบนี้ตัวเดียวบ่ค่อยมานปานใดบางตัวมันสิอยู่เป็นคู่อยู่นำกันเป็นจุ่มเป็นจุ่มได้เลยถ้ามันหลาย อันนี้เฮ็ดตัวเดียว
เห็นอยู่หลายตัวดิ หาหกตัวเลย
เนาะถ้ามันอยู่นำกันเป็นคู่เป็นคู่อยู่มันก็สิได้หลาย สองสี่หกเจ็ดโตพู้นอุ้ยบาดเดียวหมานหมาน ถ้าว่า พ้อได้นี่หม้องเพิ่นแนมหักแนมบ่ค่อยอยากเห็นเพิ่นดอก
อุ้ยแสบได้ปะเนี่ย
เอาไปใกล้ๆกระตามเลยไป
เท่านี้ได้เต็มเลยได้เต็ม
แต่มันหลดเลย
มันคือแมงกะมัง
แต่ว่ามันหมุนออกไปได้ในของเบิ่ง
มันคือแมงกะพรุน
แค่โตเหรอ
จัก
สาม
หกบ่ กี่โตเหรอ
ตัวเดียว
ไป
นั่นน่ะ
ฮันเด้ฮันเด้หาตัวหนึ่งค่ะ ตัวที่ใจ ได้ตัวเดียว ตับเต่า โอ้ ผมกินมากัน
เป็นตัวนี่ฮะสองสาม
สาม
แม่นบ่
อืม
สามบ่เฮ้ย
อืม
สามก็ลงมาแล้ว ว่าคือบ่ยอมลงมา มันเป็นตะเขาเถอะเว้ย บ่ยอมลงไม่เป็นไร เออ ก็เสย
นี่จ้าหน้าตาเพิ่น เหี่ยวใส่นี่โอ้ย แสบเป็นแสบ มือแสบเบิด
ยังไงบินค่ะ บินค่ะ แบบค่ะ
บ่เห็น
ตัวนี้ยัง
แมงแคง แมงแคง
ตัวนี้ตัวแม่
เหี่ยวใส่นี่ อุ้ย แสบเป็นแสบ
ขาขึ้นแมงขับ
มันคือแมงขับบ่ล่ะ สีเพิ่นนี่คือสีใบไม้แหล้ว คันลงพื้นนี่หาบ่ได้เห็นเลยนี่ สีเดียวกันกับใบไม้ ต้นนี้เบิดแล้ว ไปหาเบิ่งต้นใหม่ปะ อุ้ย ต้นดอกไม้ออกกลางป่าซะมางามแท้ เหลืองอำตำอยู่ โอ้ย น่า อู้ ต้นนี้คือใบหน่อยแท้ เฮาก็ออก สิมีอยู่บ่แนวนี้ ใบเฮาก็ใบบ่หลาย จำแนมไปเห็นแต่ต้น ใบหน่อยแฮง โอ้ มีเสย อยู่เทิงปลายไม้วะ
ว่า คือบ่ลง นี่สองตัว ตัวเดียวบ่ ตัวเดียว บ่ได้มัน เออ นี่มัน
ต้นนี้ตัวเดียวพอเหรอ ใบมันยังบ่หลาย เบิดต้นไปแล้ว ไปเมือ เมือ เมือ
จักโต
เดี๋ยวนับมันก่อน One, two, three.
โอ้ย บักฝรั่งใหญ่เอ้ย
สี่ ห้า แปด เก้า
จักสิลาว จักสิไทย จักสิฝรั่งเนาะ
10
โอ้ย
11 12 วันสงกรานต์ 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 วันหวยออก 17 18 19 20
ตอบฝรั่งใหญ่
22 Two for you.
โอ้ย นับดีๆ เป็นหยังล่ะ จักหน่อยก็หลง
GMM
จ้า โอเค
26 27 28 9 30 ช่องวัน 31 32 ช่อง 3 กด 33
ได้ 33 โตพุ้นนะ
ครบ